โอ้ย บักจ่อยเอ้ย ข่อยหิวหลายแท้
หิวปานนี้บ่ได้กินหยังมาเลยบ่
ตั้งแต่มื้อแลงวานแล้วล่ะ
ถ้ามีน้ำผึ้งจักหน่อยก็คือสิพอมีแรงอยู่เดะ
น้ำผึ้งป่ามันก็หวานอยู่ แต่บ่แม่นของง่ายเด้อ
ข่อยก็ฮู้อืมแต่มันอยากแท้ดะ
ข่อยเบิ่งอยู่เด้อกลางทุ่งนานั่น มันคือมีรังผึ้งใหญ่แท้
อีหลีบ่ น่าสิรังใหญ่อยู่เด้
ลองไปเบิ่งบ่เฮา ข่อยหิวหลายก็จริง แต่ก็กลัวผึ้งมันต่อยอยู่เด้อ
บ่เป็นหยังดอก ไปเบิ่งก่อนก็ได้ ยังบ่ต้องเฮ็ดหยังดอก
ถ้าแค่ไปเบิ่งข่อยก็ไปได้อยู่
โอ้ย
หนักแท้เนาะ
ค่อยๆเข็นก็พอแล้ว
พร้อมแล้ว
เออ จับแน่นๆละ
อาเด้อ
เออ ค่อยๆไป
โอ้ย บักจ่อย รถดังปานควายหอบ แต่ข่อยหิวยังดังคักกว่าอีก <laughs> ขี่ให้ดีเด้อ เดี๋ยวหิวบ่ไทยก็ล่มก่อน
เขาว่าคนจนต้องอดทน แต่ข่อยว่านะ ถ้าหิวหลายก็อย่าฝืน คันได้กินก่อนค่อยอดเอาใหม่
คำคมเจ้า นี่ฟังแล้วหิวกว่าเก่าอีกเด้
นั่นไงบักอ้วน ต้นไม้ใหญ่แล้วรังผึ้งก็ห้อยอยู่แท้
โอ้ย เห็นแล้วท้องมันร้องนำเลยวะ จอดตรงนี้ล่ะเนาะ ใกล้ดีอยู่
เออ อยู่ใต้ต้นพอดี เดี๋ยวค่อยคิดทางเอา
โอ้ยผึ้งบินคักแท้ เห็นแล้วขนลุกเลยเด้
ใจเย็นๆ อย่าฟ้าว เดี๋ยวผึ้งมันฮู้โต
จุดไฟแค่นี้พอเด้อข่อยบ่ค่อยไว้ใจผึ้ง
เออ ค่อยๆ ให้ควันมันลอยขึ้นไป
ต่อยค่อยแล้ว หนีหนีเร็ว
ๆบ่ห้าได้บักจ่อย
กะเจ้าจุดไฟแรงเกินไปได้วิ่งโลด
โลดโลด
มุดให้มิด ผึ้งมันบ่ลงน้ำเด้
เงียบแล้วเด้ ผึ้งมันหายไปแล้ว
โล่งแท้ เกือบได้เป็นกบมักน้ำผึ้งแล้วข่อย
อดกินน้ำผึ้งกะช่างมันเถาะอย่างน้อยข่อยก็ยังบ่ตาย
แม่นแล้วรอดชีวิตไว้ก่อน ค่อยหาแซ่บมื้อหน้าเอาใหม่
ผึ้งมันหายแล้วเด้บักจ่อย ของแซ่บยังคอยอยู่
ใจเย็นเด้อ อย่าประมาท เดี๋ยวมันกลับมาอีก
ระวังเด้อบักจ่อย ผึ้งมันวนหลายอยู่
ฮู้แล้วข่อยสิค่อยๆ ตัดบ่ฟ้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยต่อยอีกแล้ว
ยังสิเข็ดบ่บักจ่อยหรือว่าสิเอาให้ได้แท้
เข็ดก็เข็ด แต่ของแซ่บมันต้องแลก
ตดแล้วเด้อ น้ำผึ้งมันหยดแล้ว หาอีหยังมารับรังผึ้งแน่
ได้เลยเลยข่อยสิหาเดี๋ยวนี้ล่ะ
โอ้ยโอ้ยมันหยดแล้วเด้บ่ฮู้สิเอาอันใดรับดี
หม้อก็ได้ถุงก็ได้ฟ้าวฟ้าวก่อนมันหลุด
ได้แล้ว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 
อย่าตกเด้อ
จับแน่นๆ เดี๋ยวมันไหลลงน้ำ
นี่บ่ที่เขาว่าน้ำผึ้งเดือนห้าแซบอีหลีแท้
บอกแล้ว ของดีมันบ่ได้มาง่ายๆเด้อ
ปะ พอละ แค่นี้ก็พอแล้วบักอ้วน กลับบ้านกันโลด
เออ ได้อยู่ แค่นี้ก็คุ้มแล้ว มื้อนี้ได้ของดีแท้ ขับกลับแบบอิ่มใจ
ข่อยฮู้แล้วเด้ ของหวานมันบ่ได้มาง่าย ต้องกล้าแต่ก็ต้องฮู้จักถอย
แม่นแล้วได้ฮอดบ้านพร้อมน้ำผึ้งก็ถือว่าสอบผ่านแล้วเด้
มื้อนี้เหนื่อยหลาย แต่ก็คุ้มอยู่นะ
แม่นแล้ว เหลือแต่ความทรงจำดีๆ กับแสงอาทิตย์ยามแลง
ฮอดแล้วเนาะ มื้อนี้เอาไว้แค่นี้ละ
เออ พอแล้ว มื้อนี้นอนหลับสบายแท้
ค่อยๆ กรอกเด้อ ของดีต้องบ่ให้หก
แม่นแล้ว เก็บไว้กินยามคิดฮอดมื้อนี้
ไผอยากได้น้ำผึ้งเดือนห้ามีขายเด้อครับ ผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์หรือใต้คลิปเด้อครับ
ราคาอยู่เด้อครับ
สองขวดร้อยห้าสิบสามบาท มีเก็บเงินปลายทางเด้อครับบ่ได้หวานอย่างเดียวเด้อ กินแล้วมีแรงจนอยากออกไปหาผึ้งอีกรอบ <laughs> สนใจทักมาโลดครับ
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ ที่เข้ามาเบิ่งจนจบ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ
กดติดตามไว้แน่เด้อครับ พวกผมสองโตสิได้มาม่วนๆให้เบิ่งกันอีก ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ
บักจ่อย เอาตะกร้าไปนำเด้อมื้อนี้ข่อยสิเก็บเห็ดให้พ่อแกงหม้อใหญ่
เออ พร้อมแล้วบักอ้วน มีมีด มีถุงครบแล้วละเหลือแต่ดวงสิได้เห็ดหลายบ่
รถคันนี้มันยังสิเข็นไปไหวบ่น้อบักจ่อยบ่ได้ขี่โดนหลายมื้อแล้วเด้
บ่เป็นหยังดอกบักอ้วน คันบ่ไหวก็เข็นเอา ทางทงหน้ามันไกลอยู่
ขับค่อยๆเด้อบักจ่อย ของเต็มมือข่อยอยู่ เดี๋ยวเห็ดบ่ทันได้เก็บก็หกเบิดก่อน
สบายใจได้บักอ้วนข่อย
หนองน้ำนี่มีแต่นกเต็มทงหน้าแท้งามคักหลาย
เออ ฝนตกใหม่ๆ นกมันก็มาหากินนำหนองน้ำจังซี่ล่ะบักอ้วน
ลุงเอ้ย ขอถามแหน่เด้อทางไหนแถวนี้มันมีป่าเห็ดปวกหลายๆแน่
ถ้าเลยหนองน้ำนั่นไปจักหน่อยสิเห็นดงป่าเล็กๆอยู่ เห็ดปวกมันขึ้นงามอยู่เด้
ขอบใจหลายๆเด้อลุงที่บอกทางให้ พวกข่อยสิไปตามที่ลุงว่าเด้อ
เออเออไปดีมาดีเด้อ ระวังทางลื่นนำฝนตกใหม่ๆอยู่
ขอบอ้วน ลุงเพิ่นบอกว่าให้เลี้ยวเขาตรงนี้ ค่อยๆ เด้อทางลื่นอยู่
เออเออข่อยจับของแน่นอยู่ ลุ้นอยู่ว่ามื้อนี้สิได้เห็ดหลายบ่
เดี๋ยวก่อนเด้อบักอ้วน มื้อนี้มีโฆษณาเข้ามาแน่
อ้าวบ่แล้วโฆษณาหยังล่ะ
แอปนี่ใช้ง่ายเด้อ แค่โหลดใส่มือถือก็พอ
อ๋อบ่ต้องมีหยังหลายใช้ได้ทั้ง iPhone กับมือถือทั่วไปบ่
เออใช้ได้สองระบบเลยเด้อไผมีโทรศัพท์ก็ลองโหลดเบิ่งได้
บักอ้วน แอปเลมอนมื้อนี้เขามีกิจกรรมเทศกาลปีใหม่เด้อ
อ้าวบ่แล้วเป็นจังได
เขาแจกเงินให้เฮาฟรีๆเลยเด้อ แค่เขาไปเล่นกิจกรรมตามเงิน
เตือนเด้อบักอ้วน ในแอปเลมอนนี่กดเช็คอินเข้าระบบทุกมื้อเด้อ
เช็คอินแล้วได้หยังบ่
ได้คะแนนได้อันดับทุกมื้อเลยเด้อ แล้วรีบเฮ็ดก่อนมื้อที่ยี่สิบสองธันวานี่ล่ะ
โอ้ยงั้นข่อย
เฮ็ดกิจกรรมแล้วรับเงินเข้า True Money Wallet ได้เลยเด้อ
โอ้ย เข้า wallet ตรงๆเลยบ่
เออ ขั้นต่ำร้อยบาทขึ้นไปเด้อไผยังบ่เฮ็ดก็รีบมาทำกัน
โอเคเด้อ จบการโฆษณาไว้ส่ำนี้ล่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ ไปรับชมเนื้อเรื่องของพวกข่อยกันต่อได้เลย
น่าจะอยู่แถนนี่ล่ะ
โอ้ย เบิ่งแล้ว เห็ดคือป่าชื้นดีแท้
เห็ดค่อยๆเบิ่งพื้นเด้อบักอ้วน เห็ดปวกมันชอบซ่อนอยู่ใต้ใบไม้
เออข่อยเบิ่งอยู่ตลอดเด้ ใจมันเต้นคือสิได้แกงหม้อใหญ่แล้วล่ะ
บักจ่อยๆเบิ่งเด้ เห็ดปวกดอกแรกของมื้อนี้
เออ ของแท้เด้บักอ้วน ขาวอวบงามแท้ ค่อยๆเก็บเด้อ
ค่อยๆบิดเด้อบักอ้วน เออ ดอกแรกของมื้อต้องเบามือแน่
โอ้ย เก็บใส่ตะกร้าแล้วคือม่วนใจแท้ ดอกงามคักหลาย
เออ ค่อยๆเก็บเด้อบักอ้วน เอาแต่ดอกงามๆพอแกงหม้อใหญ่
โอ้ย บักจ่อย เบิ่งตะกร้าเด้ เต็มขึ้นหลายแล้วมื้อนี้คักแท้
เออ ได้หลายอยู่เด้บักอ้วน พอแกงหม้อใหญ่กินนำกันแล้วล่ะ
โอ้ย แสงมันเริ่มมืดแล้วเด้ แต่เห็ดยังขึ้นงามอยู่
เออ เก็บต่อจักหน่อยแหน่เด้อ แต่บ่ควรให้ค่ำหลาย เดี๋ยวหลงทาง
เก็บไปเก็บมา มันมืดลงแล้วเด้บักจ่อย
เออ มืดแล้วล่ะ พอแล้วเด้อ เดี๋ยวค่ำกว่านี้สิกลับยาก
มืดลงแล้วแท้บ่มีไฟบ่ได้แล้วเด้
เออ ใส่ไฟฉายไว้แบบนี้ละปลอดภัยกว่า เดี๋ยวค่อยๆออกไป
ป่ามืดขึ้นเรื่อยๆเด้บักจ่อย เดินดีๆแน่
เออ ค่อยๆ ไปนำแสงไฟนี่ละบ่ต้องฟ้าว
โอ้ย บักจ่อย เบิ่งเด้ เห็ดดอกใหญ่อีหลีใหญ่คักหลาย
เออ ใหญ่แท้ดอกนี่บ่เคยเห็นใหญ่ป่านนี้เลยเด้ ค่อยๆเบิ่งดีๆแน่ ดอกมันใหญ่คักแท้ แต่ข่อยก็เริ่มลังเลอยู่เด้ว่ามันสิปลอดภัยบ่
เออบ่ต้องฟ้าวเด้อ เห็ดใหญ่ป่านนี้ควรคิดดีๆก่อนเก็บมัน
บักจ่อย ได้ยินเสียงหยังบ่ เสียงคือขยับอยู่แถวหวันนั่น
เออ ได้ยินคือกัน ค่อยๆส่องไฟเบิ่งแน่ อย่าฟ้าว
บักจ่อย เสียงคือคนเดินอยู่ข้างๆป่าบ่น้อ
เออข่อยได้ยินคือกัน แต่มันบ่เห็นโต ค่อยๆอยู่ อย่าเพิ่งขยับหลาย มื้อนี้พวกเจ้ามาหาอีหยังในป่าข่อย
บ่ได้มาหยังดอก แค่หลงเข้ามา
ใจเย็นๆเด้อ
หรือสิกลับออกไป
ข่อยบ่ได้อยากอยู่ดอก ขอผ่านทางแน่ เดี๋ยวสิออกไป
กูอยากกินเลือดเด้ สองโตนี่กลิ่นมันคือสิหวานแท้ โอ้ย ถอยเบาๆเด้อ
อย่าหยุด ฟ้าวออกจากป่านี่
ทางดินแล้ว
อย่าหยุดเด้อ เดินตามทางนี้ไปก่อน
เงียบคักแท้
บ่มีเสียงหยังเลย ระวังโตแน่
เดินตามทางนี่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ฮอดบ้าน
โล่งใจแท้ มื้อเช้าแล้วเนาะ
เออ มื้อคืนคือฝันร้ายแท้ ดีที่พ้นมาได้ คือมันยังบ่โล่งใจอยู่เนาะ
เออ ป่า มื้อเช้าก็ยังคือมีหยังอยู่
ก่อนสิไปเบิงเด้อ บักอ้วนบักจ่อยขอฝาก กดติดตามแหน่เด้อครับพี่ๆ
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ ไปเบิ่งนำกันโลด
ขอบอกเลยเด้อพี่เด้อ คลิปนี้ม่วนคักหลายๆครับพี่ครับ
บ่เบิงคือสิพลาดเด้ ไปเบิ่งนำกันโลด
บักจ่อย ข้าวเหลือหลายแท้ มื้อนี้เฮาน่าหาหนูทุ่งมาผัดกินจักหน่อยเด้
เออ ความคิดดีอยู่ ไปตอนแลงๆพอดี คือสิได้ของแซ่บอยู่ดอก
ของก็พร้อมแล้วเด้บักอ้วน ไปยามนี้กำลังดี แดดยังบ่ฮ้อนหลาย
เออ ออกลุยโลด มื้อนี้ข่อยว่าได้ของกลับมาแน่
เอ้า รถเฒ่าคันนี้สิยังติดบ่น้อ
ลองอีกจักเทื่อเด้ มันก็คือเฮานี่ละ ต้องค่อยๆ อ้อนเอา
เออ ติดจนได้เนาะ ค่อยๆ ไปเด้อ มื้อนี้บ่ได้ฟ้าว
เออ ขี่ช้าๆ ก็ได้ ทางนาแบบนี้ ใจเย็นโลด
พร้อมแล้วเด้บักอ้วน ออกไปโลด เดี๋ยวแดดสิลับ
เออ จับให้แน่นเด้อ ทางคันนามันสั่นอยู่
เบิ่งทุ่งเขียวๆ แล้วใจมันโล่งแท้บักอ้วน
เออ ขี่ทางแบบนี้ค่อยๆ ไปกะสบายใจดี
บักอ้วนเอ้ย มื้อนี้ถ้าบ่ได้หนู อย่างน้อยก็ได้ขี่รถกินลม ถือว่าบ่ขาดทุนเด้
เออวะ แต่อย่าลืมเด้อ เข้าบ้านข่อยมันท่าหนูอยู่
ค่อยๆ ลงเด้อบักอ้วน ดินมันอ่อนอยู่
เออ เบิ่งนี่เด้ รอยมันใหม่คักแท้
เบิ่งดีๆ เด้อบักอ้วน รอยมันนำเข้าไปข้างหน้าแล้ว
เออ มันอยู่ใกล้กว่าที่คิด ค่อยๆ ไป อย่าให้มันฮู้โต
เริ่มมืดแล้วเด้บักอ้วน ไฟส่องแล้ว เห็นรอยมันชัดคัก
เออ อยู่ใกล้แล้ว ถือปืนแน่นๆ เด้อ อย่าให้มันฮู้โต ได้ยินบ่ มันร้องอยู่ใต้ดินนี่ละ
เออ มันอยู่ใกล้คัก อย่าไหว อย่าส่งเสียงเด้อ
จ่อย
รูมันเปิดแล้ว อย่าไหว อย่าขยับหลาย
เออ ข่อยเห็นอยู่ มันอยู่ในนี่แท้ๆ เด้อ เห็นบ่จ่อย
มันโผล่ออกมาแล้ว เห็นแล้ว ไวคักแท้ มันหนีลงไปแล้วเด้
ออกมาแล้วบักอ้วน มันวิ่งแล้วเด้
เห็นแล้ว ยิงโลดเดี๋ยวนี้
มันไปข้างหน้านั่นเด้ ยังบ่หยุด ยังวิ่งอยู่
ฮู้แล้ว
ถือแน่นๆ ยิงตามจังหวะ อย่าใจฮ้อน
ข่อยขอชีวิตแน่ อย่าฆ่าเฮาเด้อ
อ้วน มันเว้าขอชีวิตอยู่นะ
เงียบก่อนจ่อย คุมสติไว้
เว้าความจริงมาเด้อ มึงมาหากินอยู่แถวนี้โดนบ่ แล้วหนีหยังปานนี้
ข่อย ข่อยก็หากินนำ
ปกติหนูธรรมดาแล้ว ท่าทางมันแปลกเกิน
ข่อยก็คิดคือกัน มันนิ่งโพด บ่ใช่หนูทั่วไป
ข่อย
ข่อยก็เป็นแค่หนูนาเด้ บ่ได้เป็นหยังดอก
เงียบโพดแท้ เงียบคือบ่แม่นธรรมดา
เออ ข่อยก็บ่ไว้ใจ หนูบ่ควรนิ่งปานนี้
ข่อย ข่อยบ่ได้ซ่อนหยังเด้อ ข่อย ข่อยบ่ได้มาหากินนำปกติดอก
ข่อยแอบมาลักข้าว เพราะว่ารูข่อยน้ำท่วม ลูกเมียข่อยบ่มีหยังสิแดก
อ้วน
มื้อนี้ข่อยสิปล่อยเจ้าไป อย่ากลับมาเฮ็ดแบบนี้อีกเด้อ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ ข่อยสัญญาว่าสิบ่กลับมาอีก
ไปโลด ดูแลตัวเองดีๆ เด้อ
อ้วน แสงอีหยังแดงๆ นั่น เบิ่งแล้วบ่ค่อยคือเลย
เออ ข่อยก็เห็น มันบ่แม่นไฟบ้านเฮาแน่ๆ
อ้วน เฮาสิไปเบิ่งมันแท้บ่ข่อยใจบ่ค่อยดีเลย
ไปนำกันนี่ละ ถ้าบ่ไปเบิ่งเฮาสิบ่ฮู้ว่ามันคืออีหยัง จ่อย หยุดก่อน ข่อยรู้สึกบ่ดีเลย
ข่อยก็คือกัน คือว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนไปแท้
อ้วน มันมาใกล้ขึ้นแล้วเด้ข่อยบ่สบายใจเลย
ข่อยเห็นอยู่ ยืนนิ่งไว้ อย่าเพิ่งขยับ
อ้วน มันหยุดแล้วเด้ข่อยบ่ฮู้ว่ามันคืออีหยังเลย
อย่าเว้าอย่าขยับ ยืนอยู่นี่ก่อน
กูสิกินตับพวกมึงสองโต
อ้วน อันนี้บ่แม่นของเล่นแล้วเด้อ
ตั้งสติไว้จ
นะโมพุทธยา ดี อปฏิเถเทนา อปติยา อปฏิเถเถถือ ตายโลด อ้วน มันถอยแล้วเด้ อย่าประมาท คุมเชิงไว้ก่อน มือนี่
กูยอมถอยก่อน
อ้วน มันหายเข้าไปในหมอกแล้วเด้
พอแล้วมือนี้ ถอนกำลังกลับก่อน
เอออ้วนข่อยก็ว่าควรถอยแล้ว
คุมเชิงไว้ อย่าเผลอเด้อ
อ้วน รถเฮาอยู่นั่นแล้วเด้
ดี ไปให้ฮอดรถก่อน
อย่าดื้อเด้
ใจเย็นๆ อ้วน ลองใหม่อีกรอบ ติดแล้วเว้ย
โล่งใจแท้ ไปโลดอ้วน
ฮอดกระท่อมแล้ว ปลอดภัยดี
โล่งใจหลายอ้วน มื้อนี้ได้กลับบ้านแท้ๆ
ขึ้นบ้านก่อนเด้อ มื้อนี้เหนื่อยหลาย
เออ อ้วน ได้พักแล้วล่ะมื้อนี้
ชีวิตบ้านนาบ่แม่นว่าบ่มีภัย แต่มันสอนให้เฮาฮู้จักตั้งสติ
ถ้าใจบ่ยอมแพ้ ทางกลับบ้านก็สิยังมีเสมอ
ถ้ามักแนวบ้านนาแนวผจญภัยแบบพวกเฮา กดติดตามในเด้อพี่น้อง
อยู่เบิ่งนำกันยาวๆเด้อดีพียังมีเรื่องม่วนๆอีกหลายมาก
ถ้ามักแนวนี้ กดติดตามในเดระซ้อมพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่เดระซ้อม
สวัสดีครับ